สวัสดีครับผมซัดรีวิว จากเหตุการณ์ข่าวช้างป่าภูกระดึงคลั่งเหยียบสาวดับสลด ก็เกิดคำถามมากมายบนโซเชียลมีเดีย คำถามมีอยู่ว่า ช้างมันขึ้นไปภูกระดึงได้ยังไงครับ จุดที่มันจะขึ้นไปเนี่ยบางจุดต้องใช้บันไดด้วยซ้ำไป เมื่อมีคำถามผมจึงไปหาคำตอบมาคำตอบมีอยู่ว่า มันจะมีแนวลำห้วยอยู่ข้างหลังครับ เส้นสีเหลืองที่ไม่ได้ชันมาก สัตว์ป่าสามารถเดินขึ้นได้สบายเลย และนี่คือภาพจาก Google ซึ่งก็จริงด้วยครับ และมีอีกหนึ่งคำตอบที่น่าสนใจ นั่นคือช้างเนี่ยสามารถปีนป่ายขึ้นที่สูงเก่งกว่าที่เราคิด ช้างขึ้นลงทางลาดชันได้เก่งกว่าคนเยอะครับ ด้วยขนาดที่ใหญ่ ช่วงก้าวขาที่สูงและไกลกว่า พละกำลังมหาศาล แถมช้างยังวิ่งทำความเร็วได้มากกว่าคนอีกด้วยครับ ยังไงซัดก็ขอแสดงความเสียใจให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ